สวัสดีค่ะ at amphoe มาเจอนี่ยังคงอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ นอกจากอุทยานร2ที่ท่านนายอำเภอได้พาเราไปเที่ยวชมเมื่อคลิปที่แล้วอัมพวายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่างวันนี้ท่านนายอำเภอได้แนะนำให้เราได้ร่องเรือ ชมวิถีชีวิตริมคลองของชาวบ้านอัมพวา ซึ่งบางบ้านก็จะมีการติดตั้งยอไว้ดักปลาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อร่องเรือไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นวิธีการเก็บเรือของชาวบ้าน รวมถึงบรรยากาศที่อยู่อาศัย ตลอดทั้งสองข้างทางก็จะเห็นสวนผลไม้หลากหลายชนิด ทั้งมะพร้าว อินทผลัม และที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือลูกจากที่เขาเอามาทำลูกชิดค่ะ พนักงานต้อนรับ2ตัวนี้นะคะ ก็มาทักทายแขกบ้านแขกเมืองอย่างทีมงานเราค่ะ เมื่อพี่เจ้าของเรือได้แวะสวนส้มโอ ซึ่งเป็นสวนของพี่เขาเองนะคะ ที่เด็ดสดๆใหม่ๆจากต้นให้เราได้ลิ้มลอง พี่เขาเล่าว่าที่นี่นะคะ นิยมปลูกส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ ที่เนื้อแน่นหวานฉ่ำรสชาติดี ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็นิยมปลูกเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของดีของเด็ดของอัมพวาเลยนะคะ นักท่องเที่ยวท่านใดที่มาแล้วอย่าลืมลิ้มลองกันนะคะ ในส่วนของทีมงานเรานั้นก็ไม่พลาดเช่นกันค่ะ ไปดูกันเลยว่าจะฟินขนาดไหน ในส่วนของรสชาตินะคะ ทีมงาน at amphoe ขอ confirm ว่าอร่อยเด็ดสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ล่องเรือไปสักพักนะคะ เราก็แวะขึ้นฝั่งไหว้หลวงพ่อโตวัดอินทาราม โดยหลวงพ่อโตที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะคะ มีอายุกว่า 300 ปีเลยค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยอยุธยาตอนปลาย ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปช็อปเครื่องเบญจรงค์กันที่บ้านเบญจรงค์บางช้าง ซึ่งที่นี่บอกเลยนะคะว่ามีเครื่องเบญจรงค์ลวดลายวิจิตรสวยงามมาก ให้ทุกคนเลือกสรรได้มากมายเลยค่ะ สามารถซื้อเป็นของขวัญของฝากในโอกาสสำคัญสำคัญได้เลย เดินเที่ยวกันเหนื่อยๆนะคะ เรามาเข้าสู่โหมดความอร่อยโดยต้องยกให้ signature ของอัมพวานั่นก็คือปลาทูหน้างอคอหัก และตามมาด้วยปูไข่นึ่งเนื้อแน่นน้ำจิ้มรสเด็ด ปิดท้ายด้วยของหวานฉ่ำๆบอกเลยนะคะว่าฟินไม่ไหว ล่องเรือต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เราก็ไปปิดท้ายทริปนี้ที่วัดจุฬามณีค่ะ ไปสักการะท้าวเวสสุวรรณเอาใจสายมูกันหน่อย ใครขี้เกียจเดินแบบเรานะคะ สามารถใช้บริการรถพ่วงข้าง ซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ได้เลยนะคะ เสียค่าบริการคนละ 10 บาทเท่านั้นเอง มาดูบรรยากาศบริเวณวัดกันนะคะ ก็ยังคงมีผู้มีจิตศรัทธาหลั่งไหลมาสักการะท้าวเวสสุวรรณกันไม่ขาดสาย และทีมงานเราก็ไม่พลาดเช่นเคยค่ะ ขอโชคขอพรกันไปตามระเบียบเลยนะคะ และที่วัดนะคะก็มีจุดให้ล้วงไหเสี่ยงเซียมซีกันด้วยนะคะ มีหรือที่เราจะพลาดจัดกันไปสักกลุ่ม2กลุ่มส่วนจะได้เลขอะไรนั้นขออุบไว้เช่นเคยนะคะ ในช่วงวันหยุดใครไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน มาเจอกันที่นี่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่อำเภออะไร หรือใครอยากให้เราไปเจอกันที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยจ้า